อัดนานคาดิมซาอัดอับดุลลาเมียนะครับทีมไทยเราจะสังเกตว่าใส่เสื้อแขนยาวลงสนามในนัดนี้แล้วก็ลูกนี้มีโอกาสโอ้โห หน้าหวาดเสียวครับ
ยูนิสมามูดหัวหอกตัวเก๋ากัปตันทีมของอิรักอาจจะมองว่าล้มง่ายไปนะครับนี่ครับล้มไป ธีรทรอ้าวดีติดครับโอ้โหโดนทางด้านอิรักฉกไปแล้วครับอาลีฮิสนี่ไฟฟาวครับลากกี้เข้ามาเปิดเรียกมาเอาบอลลอยโอ้โห
โอ้โห อือหือ จังหวะ
บอลเรียดผ่านหน้าประตูไทยไปนะครับต้องระวังเลยครับแนวรับไทยพลาดนิดเดียวนี่อิรักเกือบฉกฉวยโอกาสได้บอลมันลึกไปนิดเดียวครับไม่อย่างนั้นยูนิสมามูดมีโอกาสยิงเลยครับ
โอ้โหกรวิทย์นามวิเศษก็พลาดนะครับดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เข้าจะสไลด์บอลแล้วบอลผ่านตัวไป กวินเองก็เสียหลักไปแล้วนะครับโชคดีนะครับที่
อาลีอัดนันโยนไปทางเสาสองไทยเรามงสกัดมาทางด้านอิรักก็หนุนไปใหม่ครั้งครับ
โอ้ย
และโอ้โหลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ไม่ได้เอ้าเป่าก่อนแล้วครับ
อือหือไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับอิรักไม่ได้ประตูครับโอ้ยนี่ครับ เป็นจังหวะ เพราะว่าเกิดพลาดพลั้งเสียประตูไปก่อนนี่ไม่ใช่เรื่องดีครับโอกาสของไทยครับมงคลลูกนิดบอลมันผ่านหน้าประตูอิรักไปออกอีกฝั่งเลยครับ นาทีแรกยูกามิสมาเอลประสานงานกับอาลีอันนันลงตัวเหลือเกินครับลากกี้เข้าไปครับล็อกไปแต่อีกทีโอ้โหดักสวยเหลือเกินครับจังหวะนี้
ยอดเยี่ยมครับ โอ้โห ธนบุญเกษารัตน์นะครับนี่คือจุดเด่นของเขาเลยแล้วเราจะมีโอกาสโต้กลับครับนี่แหละครับเราขอโอกาสไม่มากครั้งแต่ว่าต้องทำให้ได้ครับต้องทำให้ดีที่สุดโอ้โห
มาเลยครับ ปกเกล้าอนันต์โอ้โห
รีบ
แม่ที่จริงมีเวลามีพื้นที่เยอะเลยนะครับปกเกล้าอนันต์
ใจร้อนไปหน่อยครับ
ยูกามอิสมาเอล ทุ่มเข้าไปนี่เอาบอลตกโอ้โหโฉบเข้าไปยิงจากระยะเผาขนแต่บอลมันเลยข้ามไปเยอะครับโมฮัมเหม็ดอับดุลราฮิมคารานะครับลูกนี้
โอ้โห เราไปปล่อยบอลตกจังหวะนี้ฮะ โดนจิ้มดีครับที่เขายังไม่แม่นพอนะฮะ
ครับต่อกันมาได้ดีไม่ล้ำหน้านะครับมงคลแตะกลับไป ดึงไว้แล้วก็มาหาจังหวะเปิดยังไม่ได้ครับเกอร์ควิสแตะกลับไป โยนยาวมาโมสกัดไว้ได้ครับดูกามิสมา ยิงเลยครับมาแต่ ไม่เต็มแรงสักเท่าไหร่ครับลูกยิงลูกนี้ นอสเบียบาสครับแต่ยาวขึ้นมาโอ้โหดูครับบอลยังไปตกได้โอ้โหแล้ว
โอ้โหแต่บอลไปตกใส่หัวเขาอย่างเดียวเลยครับอือหือ
super save ครับมาลูกยิงของ โมฮัมเหม็ดอับดุลราฮิมคารานี่ถือว่ามีโอกาสเป็นประตูแล้วนะครับแต่กวินบินได้ครับ
สองคนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าบอลกลับตกลงที่ ยูนิสมามุดแล้วก็ไหลไปให้ตรงนี้อือหือเรา
ธีรศิลป์หยุดบอลให้ชนาทิพย์ชนาทิพย์ลากไปแล้วตัดสินใจยิงโอ้โห
อือหือ
มาเรียกว่ายิงกะอัด
จุดเด่นของชนาธิปที่เลี้ยงจี้จี้ไปแล้วจบด้วยการยิงประตู
ธนบูรณ์ครับมงแล้วไปตกแล้วได้ยิงโอ้โหเซฟไม่ได้ ต้องสกัดทิ้งก่อนครับมายังทันครับมา
โอ้โห แม่ในนาทีเดียวกันเลยนะครับเราไม่ได้
ฝั่งขวา ทั้ง อับดุลราฮิมคาราก็ยิงลูกนี้ไม่แรงเท่าไหร่นะครับยังดีที่กวินเรียกว่าล้มปัดได้ทันครับ แต่กลายเป็นบอลของอิรัก ผ่าน
สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับทั้ง Samsung Galaxy เอส เจ็ด นะครับ Fisherman เอส เจ็ด นะครับ Fisherman Friend โฟมล้างหน้าการนิเยเมน
แรงนิดเดียวแต่ชนาธิปเปิดต่อได้สวยครับลูกนี้ ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ ชนาธิปโอ้โห
เลือกที่จะเปิดนะครับชนาธิปมีโอกาส ที่จะเลือกยิง
อาเลียดนันคล่องเหลือเกินครับและเปิดไปลูกนี้ได้มงโอ้โห อย่างนี้ก็ให้กวินได้โชว์ครับบอลไม่แรงครับมุมก็จริงแต่ยังไปทันครับ
นี่แหละฮะ เอาอาริยนานี่อยู่ยากนะครับเขาหาช่องเปิดจนได้เลยฮะดูฮะ
ครับ
แล้วเปิดแบบแม่นมาก
ครับ ระยะการมงของยูนิสมาบุตค่อนข้างไกลนะครับแต่ถือว่าเขาก็มงบังคับทิศทางลูก ปกเกล้าแล้วเปิดมาจังหวะนี้ว่าถือ
เอาเลยครับ
แล้วมีโอกาสครับโอ้โห
มีโอกาสโอ้โห
ยังเซฟไว้ได้นะครับถือว่าเซฟเลยครับนอซาบีอาบาสนะครับมายังมีสิทธิ์ลุ้นประตูแน่นอนครับ ธีรทรบุญมาทันโยนมาได้หมดเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับไทยขึ้นนำแล้วครับโอ้โหนี่ครับพูดยังไม่ทันขาดคำขึ้นนำเลยครับจากการโหม่งทางเสาแรก
โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห
เพราะกำลังจะพูดว่าอิรักเองเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับในนัดแรกกองหลังพวกเขาก็มีปัญหาให้เห็นและดูนะครับลูกเตะมุมลูกนี้ครับโยนมาของไทยเราอยู่ทางเสาแรกสองคนเลยนะครับและโหม่งเข้าไปชนิดไม่มีกองหลังอิรักเข้ามาประกบติดครับมา หนึ่งศูนย์ ครับไทยขึ้นนำแล้วครับ
ใครจะไปเชื่อนะครับว่าอิรักมีโอกาสได้ประตูมีโอกาสยิงมากกว่าเราแต่ว่าเรามีโอกาสไม่มากครั้งแต่กลับสามารถสร้างโอกาสเป็นประตูโอ้โห
คนมงเป็นมงคลทศไกรครับโอ้โห
ยอดเยี่ยมนะครับเป็นการตอกย้ำอีกหนึ่งประตูครับหลังจากที่เกมแรกมงคลทศกัณฐ์ก็เป็นผู้ยิงประตูให้ไทยตีเสมอสองประตูต่อสองครับดูจังหวะนี้ครับเทคตัวขึ้นไปแล้ว
ครับ
เช็ดนิดเดียวครับ
สวยมากจริงๆครับเทคได้สูงมากนะครับในขณะที่แบ็คขวาอิรักไฟซาลชาซิมเนี่ยยืนเรียกว่าย่อคอลงไปอีกต่างหากนะครับไม่ ไม่ได้แบบพยายามเทคขึ้นประกบครับ
บริการดีฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องสโบเบ็ดคู่ ตัวแทนสโบเบ็ดประเทศไทย โทรเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง ถึง สาม คู่